ครับสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับกระทรวงคลังโดยกรมสรรพากรนั้นเนี่ยได้พยายามเข้าไปช่วยเหลือในทุกๆด้านนะครับ ในส่วนของกรมสรรพากรเองก็ร่วมเหมือนกันในการที่จะรับบริจาคแล้วก็ส่งไปถึงผู้ที่เดือดร้อนนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามาดูกฎหมายที่มีอยู่วันนี้นะครับว่ามีกฎหมายอะไรแล้วบ้าง แล้วก็ครอบคลุมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนั้นทุกด้านทุกมุมหรือเปล่านะครับ เราก็พบว่ากฎหมายที่มีอยู่ดั้งเดิมเนี่ยก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับว่าการบริจาค ผ่านส่วนราชการเช่นสำนักนายกเนี่ยก็เอาไปหักลดหย่อนภาษีได้นะครับแล้วก็ส่งตรงไปหาผู้ที่เดือดร้อนได้ แต่ในโลกของความเป็นจริงเราก็พบว่ามีการบริจาคผ่าน สื่อต่างๆนะครับก็ค่อนข้างจะมากเช่นช่อง3 5 7 9 ต่างๆนี่นะครับ ทางกรมสรรพากรนั้นจึงได้มีการเสนอกฎหมายเพิ่มเติมนะครับว่าการบริจาคผ่านสื่อต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาลดหย่อนภาษีได้ส่วนบริษัททั่วๆไปนั้นเนี่ยถ้าประสงค์จะเป็นผู้รวบรวม ทรัพย์หรือสิ่งของช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยนะครับก็ขอให้มาขึ้นทะเบียนที่กรมสรรพากร ขณะเดียวกันผู้ที่เดือดร้อนครับท่านอาจจะได้รับเงินช่วยเหลือจากส่วนราชการนะครับตามที่ท่านขึ้นทะเบียนไว้นะครับเงินช่วยเหลือเหล่านั้นเราก็ยกเว้นภาษีให้นะครับ ท่านมีทรัพย์สินและทรัพย์สินเสียหายนะครับท่านเป็นบริษัทแล้วก็ทรัพย์สินหักค่าสึกหรอค่าเสื่อมราคาอยู่นะครับ สมมติว่าของ100 บาทหักค่าสึกหรอไปแล้ว40เหลือ60 บาทครับแล้วเสียหายเงินได้จากการประกันในส่วน60 บาทนี้ก็ยกเว้นภาษีเช่นเดียวกันรวมถึงการขยายเวลาการยื่นแบบครับ สำหรับแบบแสดงการภาษี แบบหักหน้าที่จ่ายซึ่งต้องยื่นเป็นรายเดือนแบบภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีที่เฉพาะซึ่งยื่นเป็นรายเดือนนะครับแบบอากรสแตมป์นั้นกรมสรรพากรได้เสนอให้ขยายเวลาการยื่นแบบไปได้ถึงสิ้นปีนี้ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าท่านจะเตรียมเอกสารไม่ได้ไม่ทันนะครับก็มีการขยายเวลาให้ก้าวหนึ่งของกระทรวงคลังโดยกรมสรรพากรที่ผลักดันให้มีการส่งเสริมการออมผูกพันเพื่อบำนาญเป็นการออมเมื่อใช้ยามเกษียณการประกันชีวิตเดิมนั้นท่านหักลดหย่อนได้ 100,000 บาทครับตามจริงแต่ไม่เกิน 100,000 บาทเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเดิมเนี่ยถ้ามีประกันแบบเดิมอยู่นะครับแล้วท่านใช้เต็มแล้ว 100,000 ท่านก็ประกันแบบบำนาญได้อีก 200,000 นะครับเอามาลดหย่อนภาษีได้รวมของเดิมแล้วก็เป็น 300,000 ก็เป็น ทางเลือกนะครับของผู้ที่จะประสงค์วางแผนการออมนะครับของตนเองเพื่อใช้ยามเกษียณครับ ทางกรมสรรพากรก็พยายามติดตามนะครับว่าจะสามารถช่วยเหลือนะครับท่านผู้ประสบภัยได้ในจุดไหนอีกนะครับแล้วก็ท่านใดมีข้อเสนอแนะอะไรดีๆนะครับก็ส่งมาได้ที่กรมสรรพากรครับขอบคุณมากครับ